เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องพลอยไพลิน โรงแรมกรีนเลครีสอร์ท อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ พลโทกิตติพงศ์ ชื่นใจชน แม่ทัพน้อยภาคที่ สาม ในฐานะผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ ชายแดนภาคเหนือ หรือ นบยส สามสิบห้า เป็นประธานเปิดโครงการประชุม เชิงปฏิบัติการเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ในการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด สารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ในพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนชายแดนภาคเหนือ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมด้วยนายธันวาผุดผ่อง ผอ.ปวส.ภาค ห้า และพลตำรวจตรีธนารัตน์ชุ่มสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า
ได้ว่าเขาไปซื้อมาจากไหนนะครับ เพื่อแล้วต่อมาก็คือเอากลุ่มผู้เสพพวกนี้ไปบำบัดรักษาให้เขาแข็งแรง แล้วก็ให้เขากลับมาอยู่ในชุมชนให้ได้ครับ หลักๆก็จะเป็นประเด็นคล้ายๆแนวของท่าวังผาโมเดลนะครับ สรรทรัพยากรที่เหมาะสมกับสถานะของปัญหา จึงได้เกิดการตั้งหน่วยบัญชาการสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ชายแดนภาคเหนือขึ้น หรือที่เราทราบกันเรียกกันสั้นๆว่านบยสสามห้า
และปราบปรามยาเสพติดสารตั้งต้นและเคมีภัณฑ์ในพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนชายแดนภาคเหนือ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นะครับ ตามที่ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค ห้า ได้ผลงานเป็นที่ประจักษ์โดยเฉพาะการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดได้ผลอย่างเป็นรูปธรรม การประชุมเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้จะเป็นการเสริมสร้าง
ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ธนารักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือยี่สิบสี่นอร์ทนิวเชียงใหม่
ความรู้ความเข้าใจให้กับพวกเราทุก
รายงาน